ครับ
เพื่อนหล่อ เดี๋ยวผมขอส่งให้ทีละคนดีกว่า พี่เจครับ พี่การครับ พี่นนท์ครับ พี่ลูกพี่ครับ และสุดท้ายพี่โนครับ
โอ้
โอ้
ย
แน่นจริงๆ แล้วก็ยังไม่จบแค่นี้นะครับ ขอบคุณพี่ๆ Arrangers ที่ rearrange เพลงให้พวกเราด้วยนะครับ ขอบคุณพี่ฟอน พี่เฟรม พี่เอ็มซิโล แล้วก็พี่ยิมด้วยนะครับ แอนแอนแอนแล้วก็นี่เป็นคอนแรกที่
บ่อยนะแบบว่าอะไรอย่างนี้เนี่ย แต่1 ปีของการเป็นศิลปินผมว่ามันมีแค่หนึ่งครั้ง แล้วผมก็รู้สึกว่าหนึ่งปีนี้ผมได้รับความรักแบบว่ามากและซะเหลือเกินจากทุกคนที่แบบให้ผมมาแล้วก็ทั้งที่ผมเองก็ยังไม่มั่นใจนะว่า คือผมจะดีพอที่จะอยู่ตรงนี้ไหมหรือว่า ผมทำได้ดีพอเท่ากับที่พวกคนรักหรือว่าทุกคนชื่นชมผมหรือยังอะไรเงี้ยแต่ว่าหนึ่งปีที่ผ่านมาผมมีความสุขมากทุกครั้งที่อ่านสิ่งที่ทุกคนเขียน หรือว่าทุกครั้งที่เห็นแบบว่าทุกคนชอบเอาอะไรอย่างเงี้ยเนี่ยกระดงกระดาษอะไรมาเขียนเนี่ยคือผมชอบมากบางคนพกมาเป็นเล่มเลยนะแบบปากกาเตรียมพร้อมเลย แต่ว่าผมก็รู้สึกดีมากๆที่เห็นสิ่งเหล่านี้อะไรอย่างนี้ แล้วก็เวลาผมเหนื่อย ผมท้อหรือว่าบางทีมันหลายรอบอยู่อะเข้าไปอ่านใน X อะไรอย่างเงี้ยมันเป็นแบบว่าแรงกำลังใจให้ผมที่ฮึดสู้ต่อแล้วกัน ผมขอบคุณทุกคนที่ทำหน้าที่นั้นมาตลอดหนึ่งปี แล้วก็ผมตอนนี้ผมมั่นใจแล้วในหนึ่งปีนี้ว่าผมอยากเป็นศิลปินที่ดีที่เก่งขึ้น อยากจะอยู่ตรงนี้ ผมมั่นใจแล้วว่าผมอยู่ตรงนี้นี่แหละคือที่ของผมแล้ว ผมรู้สึกว่าหนึ่งปีนี้ทุกคนทำให้ผมมั่นใจในหลาย ๆ อย่าง แล้วก็ผมมีความสุขที่จะอยู่บนนี้ ให้ความสุขกับทุกคน แล้วก็ อยู่ให้ทุกคนรักกันนาน ๆ แล้วก็อยากให้ Happy BUSDAY ครับทุกคนอยากให้ทุกคน treat วันนี้เป็นวันสำคัญวันหนึ่งเหมือน ถ้ามีคริสต์มาสอะไรเงี้ย สมมุติผมก็อยากให้วันนี้เป็นวันที่พวกเราจะรู้กันว่า มันหมายถึงว่ามันครบรอบหนึ่งปีของพวกเรา แล้วก็มันจะวนกลับมาอย่างนี้ทุกรอบก็อยากให้ทุกคนอยู่ในช่วงเวลาดีๆแบบนี้ โอเค ผมไม่ซึ้งมากนะ เพื่อนบอกอย่าซึ้ง แต่ก็ขอพูดหน่อยอยากพูดว่ะ ก็ขอบคุณทุกคนนะครับ รักทุกคนมากๆจริงๆนะครับ
ทุกคน ในที่นี้ทุกคนก็วันนี้ก็เปรียบเสมือนวันเกิดครบรอบ1 ขวบของพวกเราฮะก็ทุกคนก็เป็นแม่ๆเป็นหม่ามีที่ใจดีของพวกเราได้เห็นเราเติบโตไปแล้ว1 ขวบฮะก็ขอบคุณทุกคนนะครับที่คอยรักเราขนาดนี้แล้วก็คอยทำทุกอย่างให้เรา ผมรู้ได้เลยว่าทุกคนก็น่าจะทำอย่างหนักเหมือนกัน เพราะว่าเราก็จะเห็นหน้าของเราอยู่บนรถตุ๊กๆอยู่บน MBK หรืออยู่บนทุกที่ทุกคนก็ตั้งใจทำโปรเจกต์ให้พวกเรามากผมก็แบบไม่เคยคิดไม่เคยฝันครับว่าผมจะนั่งมอเตอร์ไซค์ผ่านแล้วเห็นรถตุ๊กๆมีหน้าผมอยู่ก็ ฮะก็อยากจะขอบคุณอีกว่า ทุกคนเป็น positive energy แล้วกัน คือ เวลาเราเหนื่อยอะไรอย่างเงี้ยเราก็อาจจะมี negative energy ใช่ไหมแต่ว่าผมเห็นทุกคนที่แบบส่งรอยยิ้มมาอย่างเงี้ยแล้วมันทำให้เรารู้สึกว่า เราทำให้ทุกคนมีความสุขได้เราก็อยากทำให้ทุกคนมีความสุขทำให้เรา มีแรงฮึดอะทุกคนอธิบายไม่ถูกอะแต่นั่นแหละครับวันนี้เขาไม่เอาซึ้งกันไงผมก็เลยอยากจะบอกว่าทุกคนโคตรน่ารักเลยวันเนี้ยขอบคุณนะครับ
ครับผมก็ เราก็ รู้จักกันมา1 ปีแล้วนะครับ ใช่ ก่อนอื่นก็อยากจะแบบ บอกทุกคนนะว่า เปอร์ happy มากๆครับ คือแบบ happy แบบ happy จริงๆนะ คือ แอบไปเห็นคือเหมือนจะแบบว่าทุกคนแบบเหมือนจะเป็นห่วงเปอร์กันแบบ ชอบแบบเปอร์ชอบส่อง tag ตัวเองไงแล้วชอบแบบไปเห็นว่าแบบเออ น้องเปอร์ช่วงนี้เป็นอะไรหรือเปล่าหรือว่าน้องเปอร์แบบเศร้าหรือเปล่าอะไรเงี้ยเปอร์บอกว่า เปอร์ไม่เป็นไรจริงๆฮะ นอนตีพุงอยู่บ้านอยู่ครับตอนนั้น ขอให้โลกใจดีกับน้องเปอร์อะไรผมพูดอะไรอะตะกี้ <laughs> คือผมพูดจริงๆนะว่าผมอะ happy จริงๆที่ผมลงไปใน X ล่าสุดเนี่ย คือ ที่บอก happy เนี่ยคือ happy จริงๆแล้วก็ผมอะ อยากให้ทุกคนอะที่ติดตามผมอะ มีแต่ความสุข คือไม่อยากให้ทุกคนแบบมาเศร้าหรือว่ามาแบบ เครียดอะไรเงี้ยรู้สึกว่า ทุกคนเปอร์ให้ความสุขกับทุกคนแล้วก็ทุกคนให้ความสุขกับเปอร์ดีกว่าเราจะได้มีความสุขกันนะครับผมก็อยากจะ ขอบคุณทุกคนนะที่ติดตามมาตลอดแล้วก็เวลามีงานที่ไหนก็จะตามไปดูตลอด นั่นแหละ ไว้เดี๋ยวเราก็โตกันไปเรื่อยๆนะครับ ฝากไว้ทุกคนมีความสุขมากๆขอบคุณครับ
ครับผม ก็เอาจริงแบบไม่น่าเชื่อเลยว่า ผ่านไป1ปีแล้วตั้งแต่พวกเรา DEBUT นะครับ แต่ว่าเป็นเวลาที่ผ่านไปไวมาก เขามีคนพูดกันนะครับว่า เวลามักจะผ่านไปไว ในเมื่อที่พวกเรามีความสุขนะครับ ซึ่งผมก็รู้สึกว่าที่มันผ่านไปไวได้ขนาดนี้เพราะว่าผมมีความสุข การที่แบบว่าได้เจอทุกคนทุกวันไม่ใช่ทุกวันหรอกแต่ว่าก็ได้เจอทุกคนบ่อยนะครับเราก็แบบว่าได้มี BEUS ทุกคน แบบว่ารู้แค่ได้รู้ว่ามี BEUS ทุกคนนะครับแค่นั้นผมก็รู้สึกว่ามีความสุขมากๆแล้ว ทำให้เวลาผ่านไปไวมาก ซึ่งวันนี้นะครับก็รู้สึกว่าคอนจบไวมาก ไม่รู้คอนกี่ชั่วโมงนะแต่ว่ารู้ว่าตอนนี้รู้สึกว่ามันผ่านไปไวมาก แล้วก็ไม่อยากให้มันจบลงนะครับเพราะว่ามันเป็น moment ที่มีความสุขจริงๆ ครับ ตอนนี้ BUS ก็1ขวบแล้วนะครับไม่รู้เหมือนกันว่า AA กี่ขวบบางคนชอบบอกว่า3ขวบนะครับแต่ว่า ตอนนี้ BUS 1ขวบเรียบร้อยแล้วนะครับก็ Happy BUSDAY ครับผม
ครับผมก็ เพื่อนพูดไปเยอะเหมือนกันนี่ผมเป็นคนที่ว่าอะไร
เพิ่ง5เอง
ยากแล้วนะ จริงๆก็นั่นแหละ Happy BUSDAY ครับทุกคนก่อนอื่นเลยก็จริงก็บอกว่า ดีใจมากๆที่ได้เจอทุกคนแล้วก็ พวกไอแบบ appreciate กับทุกๆสิ่งทุกอย่างที่พวกยูทำให้พวกเราจริงๆแล้วก็ นั่นแหละครับก็1ปีก็ผ่านไปไวจริงๆเหมือนที่เพื่อนๆบอกแล้วก็ อยากบอกว่าดีใจมากๆที่ พวกเราผ่าน อะไรหลายๆอย่างมาด้วยกันมากๆเลยแล้วก็ ดีใจที่ได้แชร์ เรื่องราวชีวิต ในช่วงแบบ1ปีนี้กับยูนะแต่ว่าดีใจที่ได้เจอทุกๆคนเลยแล้วก็ดีใจที่ได้มีครอบครัวที่ใหญ่ขนาดนี้นะครับ ก็ รู้แหละว่า ไอ ก็ทุกคนก็น่าจะรู้ว่า I love you นะว่าแบบ I love you ทุกคนเลยแบบ รักมากๆด้วยแล้วก็ จริงๆก็เป็นห่วงนะแบบ พวกอยู่แบบมาหาว่าไอบ่อยมากเลยแล้วแบบคือไอก็อยากเจออยู่แล้วก็แบบ นั่นแหละอยากให้ คือเวลาที่ไม่เจอกันก็คิดถึงแล้วก็เป็นห่วง อย่างนี้ดีกว่า ไม่รู้ว่า บัสเราเนี่ยจะไปได้ไกลขนาดไหน แต่ว่าอยากบอกว่า พวกยูอะสำคัญมากๆนะในทุกๆก้าวเดินของบัสเลย ก็ อยากขอบคุณแล้วกันที่อยู่กับพวกเราแล้วก็ พวกเรารักพวกยูมากนะครับ BUS ขอบคุณครับ
Happy BUSDAY นะครับผมก็ตอนนี้พวกเราก็อายุ1ขวบ ถือว่าเป็นวันเกิดวงใช่ไหมฮะทุกคน ผมว่าวันเกิดเนี่ยมันต้องมีการแบบอวยพรซะหน่อยmake a wish make a wish ซะหน่อยแบบ it's my birthday เนาะก็ ผมอยากขอให้ ทุกคนเลย ไม่ว่าคุณจะรักน้องคนไหน คุณจะชอบคนไหน คุณจะอยู่กับใคร คุณอยากชอบใคร ผมขอให้ทุกคนเนี่ย จำวันนี้ไว้นะครับ มันเป็นวันที่ สำคัญ ของเราทั้งคนของเราทั้งสองคนมากๆทั้ง BUS แล้วก็ BEUS อยากให้ทุกปีที่เราได้แบบว่าคิดถึงกันอ่ะ อยากให้คิดถึงวันนี้นะ วันที่ 6 ธันวา ดีใจมากๆที่เราได้ มาเจอกันนะครับ เวลามันแบบ ผ่านไปไวมากๆสำหรับปีแรกของผมแล้วก็เพื่อนๆ เราได้ทำอะไรหลายอย่างมากๆ จน พอมันมาครบ1ปีเนี่ยพอมองย้อนไปรู้สึกว่า เฮ้ยเรา เราก็เดินไปด้วยกันเราก็เดินพร้อมกันแบบ ผมไปไหนพวกคุณก็ตามไปคุณอยากให้ทำอะไรพวกเราก็ทำให้รู้สึกว่าเป็นปีที่ทำอะไรหลายอย่างมากๆแบบสนุกมาก ดีใจมากๆที่ได้เจอ ดีใจมากที่ได้แบบว่า มานั่ง ฟังดีใจมากๆดีใจมากๆจริงๆครับผม ไม่อยากร้องไห้แล้วขอโทษนะครับก็ ขอให้ไม่ว่าปีไหนแบบว่า จะเกิดอะไรขึ้นพวกเราจะ เป็นยังไงหรือพวกเราจะ ยังอยู่เป็น12ไหมก็ผมจะบอกไว้เลยว่าพวกเราก็จะเป็น12อย่างนี้แล้วก็รักกันไปเสมอแล้วก็มีพวกคนอยู่เคียงข้างตลอดครับขอบคุณนะครับ
BUS ครับ น่ารักอ่ะ เป็นคำที่อยากพูดไปนานๆเลย ไม่ว่าเราจะไป ที่ไหนก็ตาม ไม่ว่าจะเป็น คอนเสิร์ตนี้ หรือจะคอนเสิร์ตหน้า จะที่ไหนก็ตาม ขอบคุณทุกๆคนที่ support พวกเรามาครบ1ปีแล้วนะ แล้วก็ ปีนี้เป็นปีที่ พวกเราได้ทำอะไรหลากหลายมาก ขอบคุณที่รักพวกเราทั้ง 12 คนในเวอร์ชั่นแบบ ตัวเอง แล้วก็ อยากจะบอก BUS ทุกคนว่า ฉันยังพร้อมช่วยเธอเสมอนะ ไม่ใช่แค่กับ BUS 11 คน แต่ว่า ผมก็ยังจะเป็น น้องปี้ที่ปกป้อง BUS ตลอดไปครับ แล้วก็สุดท้าย ผมสอบ final ใกล้เสร็จแล้ว ก็คือวันนี้นั่นแหละ อยากให้มาคุยกันในอลันซาบีเยอะๆนะ รักครับ
ครับผม ครบรอบ1ขวบของบัส เนาะ ก็อยากขอบคุณทุกคนที่ ตลอด1ปีที่ผ่านมา ทุกคนมอบความสุขให้ผมมากๆแล้วก็ ทำให้1ปีนี้มันมีความหมายผมมากๆ เอาจริง1ปีมันก็ผ่านไปไวมาก เหมือนเวลาที่ ผู้ใหญ่ชอบพูดว่าเนี่ยปีนึงมันก็ผ่านไปไวสำหรับผมก็ไวจริง แต่ว่า ผมไม่รู้สึกเสียดายเวลาที่ผ่านไปเลยเพราะว่าทุกช่วงเวลานั้นมัน เหมือนเก็บอยู่ในความทรงจำผมแล้วก็ มันเป็นช่วงเวลาที่ดีมากๆก็อยากจะบอกทุกคนว่า มาเก็บความทรงจำกันต่อ ขอบคุณทุกคนที่มาวันนี้ทั้งที่อยู่ที่นี่แล้วก็ ดูอยู่หน้าจอเนาะ ขอบคุณที่มาร่วมสร้างโมเมนต์ให้กับวันเกิดของ ไอ้อ้วนทั้งสองคนด้วย พวกเราแบบว่า ตื้นตัน ตื้นตันภาษาอังกฤษยังไงนะ
Grateful?
Grateful นั่นแหละครับผม Grateful
Yeah.
ครับผมขอบคุณครับ
Like that man.
ฮัลโหลฮัลโหลฮัลโหลโอเคมา ไม่ซึ้งไม่ซึ้งเนาะวันนี้ไม่ร้องไห้แล้วเก่งเก่งเก่งแล้ว ก็ อยากจะบอกว่า จริงๆอยากเก็บ moment ทุก moment ตอนนี้ไว้เลยเพราะว่า ครบรอบ1 ปี ปีหน้าเราน่าจะไม่มีแล้วครับ ปีหน้าน่าจะเป็น2 ปีแทน
ไม่
อุ้ย ไม่เมื่อกี้ได้ยินเสียงฮะด้วย
อะเลยเหรอ
เขาฮะอย่างเร็ว
นั่นแหละหยอกเล่นหยอกเล่นก็ มาก็ อยากบอกว่าขอบคุณทุกคนมากๆเพราะว่าช่วงจริงๆช่วงเนี้ยก็ไปส่องส่องจริงๆส่องบ่อยทุกช่วงแหละก็เห็นช่วงนี้ทุกคนเป็นค่อนข้างจะเป็นห่วงพวกเรากันเยอะๆเพราะว่า ก็เราด้วยแหละที่ทำตัวน่าเป็นห่วงอ่ะก็เล่นลง story ตอนเช้าทุกวี่ทุกวัน นั่นแหละก็ขอบคุณมากที่ทุกคนเป็นห่วงพวกเรานะครับแล้วก็อยากบอกว่า เราเองก็ เป็นห่วงทุกคนเหมือนกันก็ถ้าวันไหนแบบ เหนื่อยหรือว่าอะไรอย่างงี้ก็อยากให้ทุกคนพักผ่อนเยอะๆครับกินของอร่อยเยอะๆถ้าวันไหนต้องการกำลังใจก็พวกเราจะอยู่ตรงนี้เสมอ แล้วก็สุดท้ายนี้ขอให้ เราเป็นส่วนหนึ่งที่ทำให้วันนี้ของทุกคนเป็นวันที่ดีครับ
ก็ขอบคุณทุกคนนะครับที่มาหาในวันนี้นะครับ ก็จริงขอบคุณ ขอบคุณ ขอบคุณมากๆเลยก็ขอบคุณที่เดินทางมาด้วยกันขนาดนี้ นี่ก็ผ่านไป1 ปีแล้วก็เร็วมากๆเลยครับ ก็ อยากจะมีปีนี้แล้วก็ปีต่อไปอยากเจอหน้าทุกคนแบบนี้ไปเรื่อยๆเลยก็ ทุกคนอย่าเพิ่งทิ้งพวกเราไปไหนนะ อยากจะอยู่กับทุกคนแบบนี้นานๆเลยครับผม ก็วันไหนที่ทุกคนเหนื่อยหรือว่า ใครเหนื่อยเนี่ยก็ มาเกาะพวกเราได้นะครับ พวกเราจะได้เดินไปด้วยกันต่อ ก็สำหรับผมแล้วทุกคนเป็นของขวัญวันเกิดที่ดีที่สุดเลยในวันเกิดบัสครับผมก็ปีหน้าก็อย่าลืมมาเป็นของขวัญวันเกิดให้พวกเราอีกนะ บ๊ายบาย
ครับผมก็จริงๆช่วงที่ผ่านมาที่ผมพูดถึง Fanclub ตลอด ผมก็ร้องไห้ทุกที่ผมจำได้ ตอนนั้น5จังหวัด ร้องไห้ทุกจังหวัด แล้วทุกคนก็จะบอกว่า จินอย่าร้องไห้ลูกแม่เสียใจ เพราะฉะนั้นวันนี้ผมไม่ร้องแล้วเพราะว่าครอบครัวผมเพิ่งมาผมจะโชว์เขาว่าผมเข้มแข็งแค่ไหน ก็จริงๆช่วงที่ผ่านมามันมีช่วงหนึ่งที่ผมลง repost TikTok อะไรไม่รู้คือผมเป็นคนชอบดู psychology อะไรอย่างเงี้ยใน TikTok แล้วก็มันแค่ดันวันนั้นมันก็ รู้สึกว่า ฟังที่ psychology เขาเขียนแล้วก็ตรงกับใจผมผมก็เลย repost อะไรเงี้ยแล้วทุกคนก็แบบเป็นห่วง แล้วผมก็ เข้าใจแม่ก็เป็นห่วงลูกเลยนะ ก็ ก็จริงๆผมมีความสุขมากเดินในการเดินทางของผมอะทุกวันนี้ผมมีความสุขมากแล้วก็มีเพื่อน11ตั้ง11คนนะพี่ มีตั้ง11คนที่แบบคอยอยู่ข้างหลังผมอะ ก็ ผม happy มากครับแล้วก็มันก็แค่มีบางวันที่ เราก็อาจจะแบบผิดหวังในตัวเองแบบทำอะไรแบบ บางทีก็ร้องเพลงไม่ได้สักทีอะไร ก็แบบ จะแค่จะบอกว่าแบบไม่ต้องเป็นห่วงแล้วก็อยากบอกสุดท้ายว่า ขอให้ BEUS เก็บพวกเราไว้ในใจ ตลอดไปนะครับเอากาวตาช้างมาแปะไว้เลย ครับผมขอบคุณครับ ชอบชอบชอบ
ครับผมก็ จะเอากาวตาช้างแปะทับไปอีกทีหนึ่งนะครับ อยากจะบอกว่าขอบคุณทุกๆคนเลยครับที่มาหาพวกเราในวันนี้ไม่ใช่แค่ทุกคนที่อยู่ที่นี่แต่ว่าทุกคนที่อยู่ในไลฟ์ด้วยนะครับผม ทุกคนเลยพวกผมอยากจะ ตั้งใจอยากจะมอบความสุขให้กับทุกๆคนเลยจริงๆไม่ว่าคุณจะอยู่ที่ไหนก็ตามอยากให้ ทุกคนมีความสุขเวลามาเจอพวกเราอยากให้ทุกคนมีแต่สิ่งดีๆเวลาที่จะมาหาพวกเราหรือว่า เราเจอกันเสร็จเรียบร้อยแล้ว1 ปีอย่างที่เพื่อนบอกเป็นเวลาที่ไวมากจริงๆ ประสบการณ์ปีนี้ผมเจออะไรมาเยอะมากที่ไม่เคยแบบเจอมาก่อนเลยใน ผมอาจจะแค่อายุ19แต่ว่า ปีนี้เป็นปีที่แบบเจออะไรมาเยอะมากจริงๆครับผมก็ได้เรียนรู้หลายๆอย่าง ผมเรียนรู้อะไรเยอะมากในปีนี้แล้วผมก็คิดว่า ทุกๆคน ก็เรียนรู้อะไรเยอะมากในปีนี้เช่นกัน ก็ สุดท้ายนี้ก็ อยากจะ พูดอย่างนี้แล้วกันว่า พวกผมรู้สึก โชคดีมากที่มีพวกคุณเข้ามาอยู่ในชีวิต แล้วก็ขอบคุณมากนะครับที่ให้พวกผมเข้าไปเป็นส่วนหนึ่งในชีวิตของพวกคุณ ขอบคุณครับ
มัมมี่ภูมิใจ ลูกหัวทิพย์ไปก่อนนะลูกนะ
ครับผมก็ตามธรรมเนียมนะครับ ตอนนี้ก็ใกล้จะจบโชว์แล้ว ขอทุกๆคนถ่ายรูปได้ไหมครับ
มีได้ไหมครับ มีคนบอก
คนบอกไม่ได้เหรอ
มีแถวนี้เลยถ่ายหัวเมื่อกี้
โอเคคิดว่าน่าจะได้แหละ ข้างหน้ามีป้าย PDPA อยู่คิดว่าน่าจะได้
เอ็กซ์ทุกคน ขิงจัด โคตรขิง Come on, come on. น่ารักมาก
เบียสเก่งเกิน
ขอบคุณทุกคนนะ
ไม่มีเบียสก็ไม่ได้หรอก
12 is one.
อลันเคยพูดไปว่า อยากจะปกป้องเด็กๆทั้ง 11 คนนี้จากปลาวัว แล้วก็ภัยอันตรายทุกสิ่งอยากจะปกป้องบัสตลอดไป
หลังเดบิวต์มาแล้วเรารู้สึกว่าเรายิ้มมากขึ้นเรามีความสุขที่อยู่พื้นที่นี้มากขึ้นเรามีความสุขที่แบบว่าได้ใช้ชีวิตกับคนกลุ่มนี้มันเป็นพื้นที่ปลอดภัยอันใหม่ของเรา
มันอาจจะรู้สึกแบบว่าเหนื่อยแต่พอแบบหันกลับไปดูมันก็แบบว่ารู้สึกว่ามันมีความสนุกในทุกวันแบบมันไม่มีสักวันเลยที่แบบเราไม่มีรอยยิ้มอยู่บนหน้า
แต่จริงๆถ้าให้พูดก็คือมันก็เหนื่อย แต่ว่ามันมีคนเหนื่อยไปด้วยกัน มันมีทุกคนที่เข้าใจกัน
เราเก่งนะที่แบบว่าเราไปด้วยกันได้ทั้ง12คนเราแบบสู้มาด้วยกันทำมาด้วยกัน
ในแต่ละครั้งที่เรามาเจอกันไม่ต้องเจอกันบ่อยก็ได้แต่แค่อยากให้แบบทุกๆครั้งที่เจอกันคือแบบเจอกันครบ12คนหมายถึงว่าสมมติปีหนึ่งนัด2ครั้งเนี่ยแต่อยากให้2ครั้งนั้นมีทั้งหมด12คน
ดีใจที่เรากลายเป็นครอบครัวใหญ่ๆครอบครัวหนึ่งไม่รู้ว่าในอีก 20 ปีข้างหน้าเราจะไปอยู่ตรงไหนรู้สึกว่าสิ่งรอบตัวเราเปลี่ยนไปในทุกวันเลยแต่สุดท้ายแล้วอ่ะถึงมันจะเปลี่ยนไปแค่ไหนดีใจมากๆที่สุดท้ายแบบ12 คนยังมีกันและกัน
20 ปีข้างหน้าคำว่าบัสจะเป็นยังไงไม่รู้แต่อยากจะบอกว่าช่วงเวลาชีวิตที่ผมอยู่เป็นบัสกับพวกคุณคงเป็นช่วงเวลาตำนานของชีวิตผมครับ
ตอนนี้เรามาตั้งใจไล่ตามความฝันกันก่อน มาทำให้บัสเป็นวงที่ทุกคนจดจำ
ถ้าในอนาคตแบบโตขึ้นไปแล้วก็มองย้อนกลับมาตอนนี้ก็คงจะแบบเป็น moment ที่คงจะมีความสุขมากแล้วก็คงจะคิดถึงมันมากเหมือนกัน
อยากขอบคุณเพื่อนๆแล้วกันที่แบบอยู่ข้างๆกันเหมือนมองตากันมันรู้ใจว่าแบบเหนื่อยอยู่ใช่ไหมอะไรเงี้ยเราก็เหนื่อยเหมือนกันแล้วแบบทิ้งกันไม่ได้อะไรอย่างงี้ขอบคุณกันแล้วกันที่แบบสร้างความทรงจำดี
วันนี้ใจเราทั้ง12คนนะมันแบบมันเชื่อมกันใจเราเชื่อมเป็นอันเดียวกันแล้วเพลงภาพเรามันก็ขึ้นมา
เราจะ ทำมันไม่สำเร็จนะ ถ้าเรามองดาวคนละดวง
เฮ้ย
ว้าว
เอาไหน
อุ้ยตี
อาจจะดูเหนื่อยหรืออะไรกัน แต่ว่า ผมไม่รู้ทุกคนคิดไง แต่ว่าผมขอพูดในแบบว่า ฐานะของผมเองแล้วกัน ผมอยากจะบอกว่า ผมอะ ยอมเหนื่อยได้หมดแหละ แบบว่า อะไรก็ได้มาเหอะ
อุ้ยเน็กข้างหลัง
ผมไม่เห็นครับผมขอโทษ
ผมไม่เห็นครับผมขอพูดต่อนะฮะ
ไม่เห็นอะไร
คือ พวกผมอะยอมแบบรู้ว่าทุกคนเป็นห่วงมากว่าแบบ บาสนอนดึกนู่นนี่นั่นทำงานอะไรอย่างนี้กัน แต่ว่าอยากจะบอกว่าทุกอย่างที่พวกเราตั้งใจเหนื่อยตั้งใจทำให้ทุกคนอะเป็นเพราะว่าเราอยากทำให้ทุกคนแบบมีความสุขจริงๆ เพราะงั้น ทุกคน อาจจะพูดหลายรอบแล้วแต่ว่าแบบ ทุกคนไม่ต้องเป็นห่วงนะครับ พวกเรา ดูแลตัวเองได้และสัญญาว่าจะ manage ตัวเองให้พวกเรามีเวลาพักผ่อนเยอะขึ้นให้ทุกคนไม่ต้องเป็นห่วง พวกเราพร้อม ทำเพื่อทุกคนนะครับ
ขาจะร้องแล้ว
โอ้
อะไรอ่ะ
เฮ้ย
อะไร
อะไรเนี่ยไม่เคยเห็นมาก่อนเลย
ทำไมมันเหมือนปีเค้กเนี่ย
ที่แล้วเหมือนมาก
เค้กเนี่ยโอเค
อันนี้คืออะไรอ่ะ
วันนี้พี่
พี่กล่องจุ่มด้วยเหรอ
อันนี้คือ
แป๊บนึงอันนี้พี่ไอซ์มาด้วยประเดี๋ยวพี่ไอซ์เขาต้อง
Pop Mart ปะเนี่ย
ได้ด้วยปีกา
อันนี้ art toy เหรอ
แกะได้เหรอ
โอ้โหอยากได้เฮ้ยมีมันของจริงๆเว้ย
ขอได้ไหม
เฮ้ยแกะได้ไหม
ในของผมในของผม
เฮ้ย
เฮ้ย
เฮ้ย อันนี้ขายที่ไหนอะครับ ไอ้ซื้อมาจากไหนอ่ะ ไอ้ขายจากไหนอ่ะ
คนมีกันยังอ่ะ
ทาดาเมอร์ยังไม่มีเลย
ไม่มีขาย
อันนี้เปิดได้เลยปะ
หรือว่าสำหรับวันนี้วันเดียว
อันนี้แกะได้ไหมเนี่ย
แกะได้ไหม
แกะได้ไหมครับ
แกะได้ไหมครับ
ได้แล้วโอ้โหพี่ไทยแกะไปแล้วเอา
เอาโอเคผมแกะเลย
และเวลาก็ดำเนินไปอีก1 ชั่วโมง ในการแกะแล้วก็สนุกกับสิ่งนี้นะ
เก็บเลยเก็บ
อุ้ยโคตรหล่ออ่ะ
เร็วมาก ในคอนเสิร์ตเรา
ไหนดูสิ
ไหนมันอุ้ยคอปเปอร์เหมียวเปอร์
แล้วเราไม่มีตัว secret เหรอ
Khunpol
นี่แกะตัวนี้ตัวนี้แกะตัวนี้
ว้าว
ตัวไหนตัวไหน
อันนี้ secret ต้องยงทรงยศ
ยกทรงยศ
ถ้ามีหมูก็เอานะ
ไม่มี
Where is our dad?
ไม่มีพูดเล่น
มีไหม
อันนี้กินได้ปะเนี่ย
ไม่ได้เอา
ไปแก้มแดงกัน
ตัวจริง
ครับเดี๋ยวเราจะให้ทุกคนรีวิวทีละคนครับความรู้สึกว่าชอบแบบไหน
ทุกคนเอาจริงมีแบบว่า
วิหอมมาก
มันมีกิมจิมากเลยอ่ะ
กิมฮะ
มีกิมมิก
กิมมิกโอ้ย
เนี่ยมันบอกว่ามีเพลงอะไรบ้างวันไหนวันไหน
เนี่ยอันนี้เวลานี่เวลา
ดูด้วยได้ไหม
อ๋อวันด้วย
ไงมีวันด้วย
ไม่แล้วทำไมเราไม่หันไปทางนู้นอ๋อ
อ๋อทางหลังสิ
เออว่ะ
คุณจะเอามาทำถ่ายคนเดียวเลยเขาอยู่ด้านหลัง
อุ้ยอันนี้คือรูปไหนอ๋อเมื่อกี้เหรอ
รูปเมื่อกี้
คุยเร็วเหมือนกันนะเนี่ยใครทำอ่ะ
ไม่น่าเป็นงั้น
ทำไมทุกคนต้องอิ่มๆอ่ะเป็นว่า
ไม่ไอ้ตัวทำอะไรอ่ะ
คือพี่ไทย
มาถ่ายรูปถ่ายรูปถ่ายรูป
ไม่น่าผมเป็นงั้น
เร็วๆเดี๋ยวต้องรีวิวของตัวเองอีกทีละคน
ยิ้มเดี๋ยวเอาแบบ
นานเกิน
ทุกคนครับเหยียบมาหน้าหน่อย ตรงนี้ได้ไหมครับ
ข้างหน้าเลยนะโอ้โหตัวเล็กตาตัวนี้เนี่ย
อย่าเริ่มเลย เดี๋ยวไม่จบ
อ่ะ ทุกคนผมบอกเลยว่า ต่อไปเพลงสุดท้ายแล้วคือ เราวันเกิดเราเนี่ยเราก็อยากให้ทุกคนกลับบ้านแบบ มีความสุขไม่ร้องห่มร้องไห้ ใครที่ร้องไห้ก็เช็ดน้ำตาเพราะผมก็เช็ดไปแล้วนะ กลับบ้านแบบว่า อะไรนะ
เฮ้ยแล้วทำไมก็ไม่มีอะไรพูดต่อสิ
เดี๋ยวผมเพิ่งคิดสดเมื่อกี้เลยเพราะว่าจริงๆผมลืมหมดแล้วที่ผมจะพูดมาเพราะว่ามีทุกคนมาเซอร์ไพรส์เยอะเกินทั้งพี่อลันทั้งสิ่งเมื่อกี้ทั้ง VTR เดี๋ยวผมจะ ให้ทุกคนทายดีกว่าคือเพลงต่อไปเนี่ย ยังไม่รู้ว่าเพลงอะไรนะอย่าเพิ่งบอกนะอย่าเพิ่งบอกเพลงอะไรเดี๋ยวผมจะใบ้ให้ทุกคนทาย โอเคนะ บัตรด้วยบัตรก็ไม่มีใครรู้ใช่ไหม
ไม่รู้
โอเค
บอกนะ
วันนี้วันอะไรนะครับ
ศุกร์
ศุกร์นะครับนะรอก่อน
คุณไปไหน คุณจะเล่นอะไร
ว่าผมบ้าอยู่จริงผมคิดได้ไงไม่รู้อ่ะ
จะมีโชว์เดียว
ดู
อันนี้สั่น
สั่น
ไม่มีไม้เอก
ไม่อันนี้อะไร
เหยียบ
หนาว
สั่นอันนี้สั่นไม่ได้
สั่น
อันนี้
อันนี้สั่น
โอ้
สูงขึ้นสูงขึ้นไง
สั่น
สั่น
สั่นสั่นอ๋อ คุยไม่ได้
ผมไม่รู้เนี่ย
อาจารย์ต่อ
สุขสันต์อันนี้อะไร
อุ้ยอันนี้นิ้วชี้ นิ้วสองชี้
พอครับผมมาดีกว่าไปละ
เอาเมื่อกี้วันแล้ว
วันสุขสันต์วัน
อะไรวะ
วัน
วันเลยนะ เพลงต่อไปนะครับผมสุขสันต์วันคิดถึง อยากให้ทุกคนร้องพร้อมเรานะครับผมเพิ่งปล่อยไปเมื่อ2 วันที่แล้วใครที่ยังร้องไม่ได้เนี่ยต้องกลับไปฟังเพิ่มนะ เพิ่มเดี๋ยวมาร้องด้วยกันโอเคนะเพลงต่อไปครับสุขสันต์วันคิดถึง